สวัสดีค่ะพบปกันคือเก่าเฮาจ้ะพี่น้องจ๋าอืมอ่ามาเปลี่ยนสองมือพี่น้องบกแบบหลายเลยพี่น้องค่ะ เอามาเบิ่งหมองเก่าเฮานี่ล่ะ สิได้บ่ได้จ้ะพี่น้อง เอาพี่น้องคะเฮาก็ เอาสวิงส่วนน้ำ ใหม่น้ำเพอะก่อนค่ะพี่น้องอืม โอ้ดีแต่ป้าอัน ข้าวหน่อยอยู่จ้านี่ ส่วนอัน ไล่ปลาค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ตอตอไม้ตัวนี้นะพี่น้อง ปลามันสิมักอยู่ในโกนไม้ตัวนี้ล่ะโพรงไม้ตัวนี้ค่ะพี่น้อง ทุกปีเพิ่นเริ่มจังก็เอา วางนี้ล่ะพี่น้อง อืม ก็ส่วนส่วนให้เพิ่นไล่ไล่ไล่ออกนะพี่น้องแต่ว่า ปลาปีนี้โอ้ยอึดอึดดาจ้ะพี่น้องจ้าอืม อืมไล่ออกซะก่อน อ้าวพี่น้องคะ ไล่อันปลาออกเบิดสุมุมสุ อันม่อนแล้วพี่น้อง เตรียมจกเลยพี่น้อง มันจะมีโพรงใหม่อยู่ในนี้แล้วพี่น้องฮะโพรงบักใหญ่หนึ่ง
เขาโกน
นี่จับถือปลาแล้วได้พี่น้องฮะนี่คือเอาขารัดไว้นะเพิ่นเตรียมจะเลียนออกแล้วพี่น้อง คือจับถือค้างเพิ่นอุ้ย ถือมือแบบสูมือเลยพี่น้องจ้านี่
อืม นะ
เพิ่นเอาหัวลงอะพี่น้อง เอาหัวลงจาก โพรงใหม่ออกมา
อืม
พุ่นนั่นก็เอามือรัดคุบไว้
จะน้ำถือ
เน้นๆไว้พี่น้อง
อืม ปักหนึ่งกู
พี่น้อง อ้าว อ้าว ได้แล้ว
ได้หรือบ่
ได้แล้วจ้าพี่น้องจ้า เอ้า
เอาเจ้าเอาวิ่งที่หยอกเอาวิ่งให้หนังบาดนี่
เออฮัลโหลจ้าพี่น้อง
โอ้ยตากับมันหลุมกันกับมันนี่บ่
แม่แม่
กูกูกูกันเด้
ไหว
ไม่โอ้
เว้ย นี่จ้ะพี่น้องจ้า ปลาโดจ้าพี่น้อง ยกขึ้นมาจากโกนมึงหันนี่ โอ้ยเพิ่นคือสวนอยู่กับกับพี่น้องจ้ะ สวนอยู่กับกับอยู่ว่าเป็นตะยานนะนี่ตัวดีเลยจ้ะพี่น้องจ้าตามหามาโดนนี่เพราะว่า
นี่ ปลายัง
ปลาหยัง
ปลายังบวกอยู่
ปลาเข็งพี่เอาแต่ยายว่าปลาหยังจ้ะพี่น้องอืม เพราะว่าอันช่วงน้ำหลายๆบางหันสวนถือคนอยู่แต่ว่าโดดออก นี่มันบกกัน ว่าที่พ่อกับพ่ออีดีค่ะเพิ่นเขาโกนใหม่แล้วพี่น้องเนี่ย แหมก็สิได้แล้วแรงอยู่แต่พี่น้องคะนี่ อ้าวไปอันเว้ยไปหาต่อค่ะพี่น้องจักสิมีบ่มีเด้ ทุกปีปลาหลายๆได้พี่น้องปลาเข็งมีตัวใหญ่ๆปีนี้เงียบกริบเลย เพราะว่ามีปลาโดข่างบวกนะก็คือสิสวบกินเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เอาจ้าพี่น้องค่ะไปไปหากันตัว ได้บ่ได้ยังว่ากัน อื้อจะสวบหลายๆมา อยาก ว่ามีปลาอย่างไร
ปลายังเลยล่ะนี่
บ่ บ่มีปลาอย่างเลยจ้ะพี่น้อง สิมีแต่ปลาสูนกับปลาโดตัวเดียวนี่ล่ะ มันสุก
โอ้ยยังยังอยู่
ปลาขาวอะไรปลาขาวอีไทย ยังอยู่เห็นมันยังได้ เนี่ยพี่น้อง สรุปหากินมันนี่พี่น้องจ้า ก็ได้แต่อันแล้วแรงยี่นี้น่ะ อุ้ยอึดแห้งจ้ะพี่น้องค่ะปีปีนี้ อืม เบิ่ง เสียใหม่เบิ่งว่ามีอิหยังเนี่ย เออ พี่น้องเอ้ยหากินยากๆเด้อ นี่นะจ้ะพี่น้องนี่ ได้แต่ปลาโดนี่ล่ะ ปลาโดกับปลาอัน ตัวนี้หน่อยปลากระดีปลาอันสูตรจ้ะพี่น้องจ้านี่ เออเดี๋ยวยายไปเฮ็ดปลาแดกอัน ใส่ไหค่ะพี่น้อง อยู่หันมันบ่พอ พอดีเลยล่ะพี่น้องจ้านี่อืม อ้าว ซ้ำนี้ก็ได้แล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า